ผมไม่พอถึง600นะครับผมก็จะสุ่มทีละกล่องนะท่านผู้ชมก็ กล่องแรกโทเค็น5อันท่านผู้ชม โอเคยังคุ้มอยู่นะ
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตร Garena Shell บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน 100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กชายหัวเกรียนทุกคนนะครับมีกับผมปานโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วท่านผู้ชมจังหวะนี้ นี่ครับไปหนึ่งหมัดท่านผู้ชม ก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับตามที่ทุกคนรอคอยเลยท่านผู้ชมปืนเจนอตนะครับ MCA1 นะครับขอแคปหน้าจอไว้นิดนึงนะท่านผู้ชม ก็นะครับเป็นปืนกระบอกนี้นะครับก็ไม่สามารถใช้ตัวปืนสุ่มได้นะครับต้องใช้เพชรล้วนๆนะครับท่านผู้ชมก็นะครับ ก็ถ้าสุ่ม600เพชรก็จะออก10ครั้งท่านผู้ชมแต่เพชรผมไม่พอหรอกเดี๋ยวผมก็จะไล่สุ่มไปเลยแต่ความพิเศษของตู้ปืนตู้นี้ก็คือ มันมีโอกาสล็อกได้อยู่ท่านผู้ชมก็คือง่ายๆว่า ถ้าน้องสุ่มนะครับไม่ได้ปืนนะครับน้องสุ่มได้โทเค็นนะท่านผู้ชมนี่ครับโทเค็น G Not นะครับท่านผู้ชมถ้าสามารถสุ่มได้โทเค็น G Not เนี่ย60เหรียญนะครับก็สามารถแลก skin ปืนนะครับ MCA1 G Not ไปได้เลยแบบถาวรเลยท่านผู้ชมแค่ต้องสุ่มโทเค็น60เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมก็คือ ก็มาวัดดวงนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมก็ทำการนะครับเติมเพชรก่อนนะท่านผู้ชมก็ ในกรณีนี้ก็เดี๋ยวผมไปเติมเพชรแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมานะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมก็ผมก็เติมเพชรเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมก็ อันนี้นะครับ GM บอกว่าหลังวันที่8ปืนกระบอกนี้เมื่อเข้ามาแล้วครับอยู่18วันนะท่านผู้ชมก็คือกำลังมันจะอยู่18วันแล้วมันก็จะออกไปนะท่านผู้ชมก็คือวันนี้เป็นวันที่13ใช่ไหม18วันนับออกไปจากวันที่13ก็ประมาณ วันที่25นะท่านผู้ชมก็คือแต่จะกลับมาอีกรอบนะแต่เป็นแบบไหนไม่รู้นะครับก็กลับมาอีกรอบก่อนวันที่8กุมภาพันธ์หรือวันที่8กุมภาพันธ์นะครับหลังจากนั้น skin ปืนกระบอกนี้จะกลายเป็นของ rare นะครับตามที่ GM อัตโตได้บอกไว้นะครับท่านผู้ชมแน่นอนว่ามัน rare แน่ๆเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องมาจัดท่านผู้ชมผมก็จะจัดไปนะครับท่านผู้ชม เพชรผมไม่พอถึง600นะครับผมก็จะสุ่มทีละกล่องนะท่านผู้ชมก็ กล่องแรกโทเค็น5อันท่านผู้ชม โอเคยังคุ้มอยู่นะ โทเค็น2อันออกมาท่านผู้ชม จังหวะนี้ผมว่า โทเค็นอันเดียว ขอร้องไห้สักทีได้ไหมท่านผู้ชมดูซิไอ้นี่มีอะไรบ้างมีตัวปืน ถ้าสุ่ม10ครั้งได้ตัวปืนโอ้โห คือแบบ อย่างน้อยอ่ะ โอ้อันเดียว โอ้ขอโทเค็นสัก5อัน10อันก็ยังดีนะบางทีอ่ะ อีกครั้งท่านผู้ชมจังหวะนี้ครั้งที่5ของผม เฮือได้ skin ปืนครับซอง เป็นลูกซอง damage นะท่านผู้ชมได้ skin ปืนลูกซอง damage นะครับเหลือ30เพชรก็ไม่พอหมุนท่านผู้ชม ได้โทเค็นมากี่อันเนี่ย ตอนนี้ผมได้โทเค็นมา9อันนี้ท่านผู้ชมคือแบบสุ่มไป300เพชรนะครับได้โทเค็นมา9อันแล้วคือแบบ ดูแล้วมันออกยากน่าดูท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปเติมอีก100เพชรนะท่านผู้ชมเพื่อความสะใจ อ่ะลองดูว่าถ้าเกิดอีก100เพชรไม่ได้ผมก็พอท่านผู้ชมแล้วก็รอเพชร เอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็ไปเติมอีก100เพชร มาท่านผู้ชมสุ่มอีก2ครั้งถ้าไม่ออกก็คือผมไม่ได้ท่านผู้ชมก็ คิดว่ามันไม่ออกง่ายๆโอ้โหกล่องสีนี้สีชมพูโอ้โหสกาท่านผู้ชม ขอเป็นโทเค็นได้ไหมไม่ขอเป็นปืนอ่ะ อีกครั้งท่านผู้ชม กล่องทองมาโอ้โหกล่องสีชมพูแล้ว เออหมดหวังนะครับท่านผู้ชมกล่องสีชมพูออกมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ นะครับในตู้นี้ครับก็จะมี skin ปืนในเจนอนที่เป็นของ rare นะครับแต่ว่ามีจำกัดอยู่ก็คืออย่างที่เอ็มบอกนะครับว่าสามารถสุ่มรับโทเค็นนะครับไปแลกได้ท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้ผมก็ อ้าวเด้ง มีโทเค็นอยู่9ชิ้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนวันนี้รับเพชรฟรีได้ไหม ปกติถ้าซื้อนี่มันจะมีการรับเพชรฟรีนะครับท่านผู้ชม ผมดูอยู่ผมรับได้ไหม สะสมขั้นรับรางวัลพิเศษ2ครั้งในปีนี้คุณซื้อสิทธิ์ขั้นสูงมาแล้ว1ครั้งอ๋อยังนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดเราซื้อสิทธิ์ขั้นสูงครบ2ครั้งเราจะได้ตั๋ว diamond 2ใบซื้อครบ4ครั้ง4เดือนอ่ะเราได้ตั๋ว diamond 4ใบซื้อครบ6ครั้งจะได้ขั้นฟรี1ขั้นนะครับท่านผู้ชมหรือตาเนี่ย นะครับ อย่าลืมเข้ามาเช็คด้วยครับของรางวัลพิเศษนะท่านผู้ชมโอเคไม่ได้อะไร ใครทักมาในเฟซปะ ปล่อยไปก่อนท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่านะครับท่านผู้ชมผมโอ้มันหลุดเข้ามาในนี้ ไอ้น้อง อย่างนี้อาจจะมีบล็อกนะครับ ถ้าน้องทักมาแล้วมันไร้สาระพี่อาจจะบล็อกน้องนะครับเพราะน้องพี่ทักพี่หลายรอบมากครับ หลักๆน้องทักมาขอเพชรอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าน้องทักไร้สาระรับรองน้องโดนบล็อกแน่ๆครับ ก็ใช้โทเค็นประมาณ60อันนะครับการันตีได้แน่นอนนะสำหรับใครที่ คืออยากได้แน่ๆถ้าเกิดสุ่มแล้วไม่ออกท่านผู้ชมก็ GM บอกว่ามี limit ในการได้นะครับก็คือถ้าสุ่มได้โทเค็นนะครับ60อันก็สามารถรับไปเลยนะครับซึ่งก็ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าสุ่มโทเค็น60อันมันจะเสียมันกี่เพชรนะแต่ผมสุ่มไปประมาณ400เพชรนะได้โทเค็นแค่9อันนะท่านผู้ชม ไม่แน่ว่าผมอาจจะต้องรอนะครับกิจกรรมหน้ามาอีกนะท่านผู้ชมก็คือกิจกรรมนี้ผมอาจจะ ขอผ่าน <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้ท่านผู้ชมแต่ว่ามันออกยากมาก แล้วเหมือนตู้ปืนจะหายไปใช่ครับตู้ปืนหายไปด้วยนะครับเปลี่ยนเป็นตู้นี้มาแทนแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ตัวปืนนะครับใครที่มีตัวปืนอยู่ก็ยังสุ่มไม่ได้นะครับ17วันนะท่านผู้ชมจนกว่ามันจะเปลี่ยนตู้นะครับ ก็เป็นว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แล้วกันเนอะ ก็เดี๋ยวไว้ผมค่อยมาว่ากันอีกทีมาสุ่มกันใหม่นะท่านผู้ชมก็ เกือบดีท่านผู้ชมแต่ไม่ได้เสียใจนะท่านผู้ชมได้โทเค็นมาแค่9อันเองนะครับก็ เป็นกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาที่น่าสนใจนะท่านผู้ชมก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะจ๊ะ แต่ GM บอกว่ามี2อย่างไม่ใช่เหรออ๋อนี่ครับอีกอย่างที่เข้ามาแล้วทอมสันท่านผู้ชมผมเมื่อกี้ลืมเอามาสุ่มทอมสันเลยอะ มี skin ปืนทอมสันมาท่านผู้ชมก็คือไม่ได้มีทอมสันเดียวในนี้นะครับยังมีนะครับ Barrett บวก damage พร้อมความเร็วในการ reload ท่านผู้ชมคือแบบ โอ้ลืมเลยอะลืมมาสุ่ม Barrett ลงนี้เหลือสัก60เพชรมาสุ่ม Barrett ดีกว่าท่านผู้ชมแบบ ค่อนข้างอยากได้เป็น skin ปืนที่ผมใช้บ่อยนะผู้ชม และค่อนข้างชอบนะครับผู้ชมก็นี่แหละมี 2 อย่างนะครับมีทอมสันนะครับกับ Barrett นะครับในกล่องเดียวราคา 60 เพชรเท่านั้นนะครับผู้ชม ถ้าใครไม่อยากสุ่มนะครับ MCA1 นะครับเพราะว่ามี skin อยู่แล้วอย่างผมมันก็มีอยู่แล้วนะครับผู้ชม เป็น skin ที่อาจจะไม่ stat ดีเท่ากันนะครับแต่ก็พอได้นะครับผมก็คือ damage 1อัตรายิง 2 เท่ากับ stat เหมือนกันนะครับแต่ต่างด้วยว่าอันนี้ลดระยะนะครับส่วนนั้นลด magazine นะครับก็คืออันนี้ก็อาจจะด้อยกว่านิดนึงตรงที่ว่ามันลดระยะลงมานะครับผู้ชมแต่ว่าก็เป็น skin ปืนที่ดีอีกหนึ่งกระบอกนะที่ผมใช้อยู่นะครับ แต่แค่ไม่ rare เท่าตัวนั้นนะครับที่ผมอยากได้เพราะตัวนั้นมันค่อนข้างจะ rare นะครับผู้ชม ก็เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ก็คงจะจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผู้ชม และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผู้ชมว่าจะมีอะไรเข้ามาอีกแล้วผมจะมารีวิวอะไรกันอีกนะครับส่วนต้องขอโทษด้วยที่วันนี้ไม่ได้ stream นะครับพอดีว่าผมติดซีรีส์ครับผู้ชมช่วงนี้ติดซีรีส์บ่อย ถ้าเกิดไม่ดูเมคก็ดูซีรีส์แล้วช่วงนี้พี่กลายเป็นคนแบบว่า ค่อนข้างจะโอตาคุกับโอป้านะครับผู้ชม คือแบบว่าเป็นไปได้สองอย่างเสียแล้วนะก็ว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เดี๋ยวไว้พาไปเก็บ rank <laughs> หมดไป400เพชรไม่ได้ ฮัลโหลจดๆกันนี่นะครับ เป็นช่อง 2 ของผมนะครับ ก็คือ pjtpe 2 นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ก็คือปกติพี่ย้ายมา stream ช่องนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเกี่ยวกับการ stream พี่จะ stream ประมาณ2ทุ่มกว่าๆนะครับ จนถึง4ทุ่มนะครับ เว้นแต่วันอาทิตย์จะมีการ stream ตอนกลางวันนะครับคุณผู้ชม จะเป็น stream เก็บ rank นะครับ เก็บ rank กับคนดู พาคนดูเล่น rank นะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดใครอยากเล่นเกมกับพี่ อยากจะเอ้ยออกคลิปกับพี่จังเลย อยากจะว่า เอ้ย ลงไปเก็บ rank กับพี่อะครับ ผมอยากให้พี่แบก rank หรือว่าอยากจะแบก rank พี่หรือว่าอยากจะอัดคลิปกับพี่นะครับ ก็แนะนำให้มาดู stream พี่ช่องนี้นะถ้าเกิดน้องกดเข้าทันน้องก็สามารถอัดคลิปไปลงช่องตัวเองได้นะครับ พี่อนุญาตนะครับ พี่ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับใครนะครับ หลายคนทักมาเอ้ยอยากเล่นกับพี่ครับอยากเล่นกับพี่ครับ ปกติไม่ค่อยว่างเพราะพี่ต้องทำงานฝากด้วยแล้วกันครับ ช่องนี้นะครับ ฝากติดตามเลยนะครับ ช่องพี่เองนะจ๊ะ